นิทานเรื่อง อาคารขายเวลา ทอม ชายวัยกลางคน ผู้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจ ไม่เคยคิดถึงอนาคต เขามีความสุขกับการนอนตื่นสายๆ กินอาหารหรูหรา ไปเที่ยว เล่นการพนัน จับจ่ายซื้อของโดยไม่ยั้งคิด ในทุกๆวันที่ผ่านไป เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในฝัน โดยที่ไม่ต้องตื่นขึ้นมา เขาไม่เคยสนใจที่จะสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน หรือทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับใคร หรือแม้กระทั่งกับตัวเอง เมื่อมีโอกาสดีๆมาถึง หรือคนรอบข้าง ชวนให้เขาทำสิ่งที่มีคุณค่า เขาก็มักจะปฏิเสธเสมอ
วันพรุ่งนี้ก็ยังมี จะรีบทำไปทำไม
มันเป็นคำพูดของเขาที่เขามักจะใช้คำพูดแบบนี้เป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ทอมกำลังนั่งกินอาหารกลางวันที่ร้านหรูริมถนน พลันสายตาเขาก็ไปสะดุดกับอาคารเก่าๆหลังหนึ่ง อาคารนั้นตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ ที่คนมักจะมองข้าม มันดูเงียบสงบและเก่าแก่ มีแสงจางๆเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นบน ทอมก็ได้รู้สึกถึงพลังดึงดูดบางอย่าง ราวกับว่ามันมีพลังลึกลับ เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปสำรวจ เมื่อเขาได้เดินเข้าไปในอาคารนั้น เขาก็พบว่าด้านในนั้นเงียบงัน และเต็มไปด้วยกลิ่นอับของกาลเวลา ภายในห้องโถงเล็กๆ มีชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าๆ ที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ชายชราคนนั้นได้เงยหน้าขึ้นมองเขา แล้วก็ส่งยิ้มให้ ยินดีต้อนรับสู่อาคารขายเวลา เมื่อทอมได้ยินประโยคนั้น เขาก็รู้สึกงงกับคำพูดของชายชรา แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงได้เอ่ยถามไปว่า
ที่นี่มีเวลาขายจริงหรือ
ชายชรายิ้มกว้างขึ้น แล้วก็ตอบออกไปว่า ใช่แล้ว ที่นี่เจ้าสามารถซื้อเวลาเพิ่มได้ เวลาที่สูญเสียไป เวลาที่อยากได้กลับคืนมา แต่มันจะมีราคาที่ต้องจ่าย และเป็นราคาที่สูงมากๆ เมื่อทอมได้ยินดังนั้น เขาก็รู้สึกลังเลขึ้นมา แต่ภาพความฝันและความสำเร็จที่เขาเคยปล่อยผ่านไปในชีวิตก็แวบขึ้นมา เขาก็ได้นึกถึงเพื่อนที่เติบโตไปไกล มีหน้าที่การงานที่มั่นคง และมีครอบครัวที่อบอุ่น ในขณะที่เขายังอยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรเลย ความรู้สึกเสียใจก็ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของเขา แล้วเขาก็กล่าวออกไปว่า
ถ้าผมซื้อเวลาเพิ่มได้ ผมจะซื้อ
เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ชายชราเพียงแค่พยักหน้า แล้วเขาก็หายเข้าไปในห้องด้านหลัง หลังจากนั้นเขาก็กลับออกมาพร้อมกับทรายที่บรรจุอยู่ในขวดแก้วเล็กๆ และวางลงบนโต๊ะ ทรายนี้คือเวลา หากเจ้าดื่มมันเข้าไป เจ้าจะได้เวลา1 เดือนกลับคืนมา แต่เจ้าต้องแลกด้วยอายุของเจ้า1 ปี ทอมก็ได้จ้องมองขวดแก้วนั้น และคิดถึงทุกสิ่งที่เขาเคยทิ้งไป เขาจึงได้ตัดสินใจดื่มทรายนั้นเข้าไป เพื่อหวังว่าจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างในชีวิต ทันใดนั้น ความทรงจำอันล้ำค่าจากอดีตก็หวนกลับมาอย่างชัดเจน เขาได้เวลา1 เดือนเพื่อทำทุกสิ่งที่เขาต้องการ แต่เขาก็ได้รู้สึกถึงความเหนื่อยล้า และก็แก่ตัวลงอย่างฉับพลัน เขาพยายามใช้เวลาที่ได้มาเพื่อเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับใช้เวลาในสัปดาห์แรกไปกับการกินการเที่ยว ก็หมดไป1 สัปดาห์แล้ว
อีกแค่เดือนเดียวเอง เดี๋ยวค่อยเริ่มก็ได้
เขาก็พูดกับตัวเอง แล้วก็กลับไปสู่วงจรเก่าๆเหมือนเดิม และเมื่อเวลา1 เดือนได้หมดลง ทอมก็ได้กลับไปที่อาคารขายเวลานั้นอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าจะซื้อเวลาเพิ่ม ชายชราต้อนรับเขาด้วยสายตาที่เศร้าๆ การใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า มันก็เหมือนเจ้าเอาเวลาไปทิ้ง เวลาที่มีอยู่ของเจ้าใกล้จะหมดลงแล้ว ทอมรู้สึกถึงความเสียดาย และก็รู้ว่าเขาได้เสียเวลาทุกอย่างไป โดยไม่สามารถซื้อคืนกลับมาได้อีก เสียงชายชราก้องอยู่ในหัวใจ จงใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีค่า เพราะต่อให้มีทรัพย์สินมากมายแค่ไหน ก็ไม่อาจซื้อเวลากลับคืนมาได้ ทอมก็ได้เดินออกจากอาคารขายเวลาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเศร้า และตระหนักได้ว่า เวลานั้นมีค่าเกินกว่าจะทิ้งไปโดยไร้ประโยชน์ เขาสาบานกับตัวเองว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างเต็มที่เพื่อสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต แม้ว่ามันจะเริ่มต้นช้าไปก็ตาม